Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Āma bhante. Pāṇātipātā veramaṇī, adinnādānā veramaṇī, abrahmacariyā veramaṇī, musāvādā veramaṇī, surāmerayamajjapamādaṭṭhānā veramaṇī, vikālabhojanā veramaṇī, mārātirekamabhiyujjhitasabbaṃ vāditavisūkadassanā veramaṇī, mālāgandhavilepanadhāraṇamaṇḍanavibhūsanaṭṭhānā veramaṇī, uccāsayanamahāsayanā veramaṇī, jātarūparajatapaṭiggahaṇā veramaṇī. Imāni dasa sikkhāpadāni samādiyāmi. Imāni dasa sikkhāpadāni samādiyāmi. Imāni dasa sikkhāpadāni samādiyāmi. Ahaṃ bhante nissayaṃ yācāmi. Dutiyampi ahaṃ bhante nissayaṃ yācāmi. Tatiyampi ahaṃ bhante nissayaṃ yācāmi. Upajjhāyo me bhante hohi. Upajjhāyo me bhante hohi. Upajjhāyo me bhante hohi.
สาธุปันสาธุพันเต อัจจตเกดานิเทโรไมยังภาโลอหัมปิเทรัสภาโร อัจจตเกดานิเทโรไมยังภาโลอหัมปิเทรัสภาโล อัจจตเกดานิเทโรไมยังภาโลอหัมปิเทรัสภาโร
ว่าตามแม่ก็ได้พุทธัง พุทธัง
อามะ อหังพันนัตถิพันเต
นัตถินัตถิ
อันโด
นัตถิพันเต
วิลาโส
นัตถิพันเต
โสโส
นัตถิพันเต
มนุโสสิ
นัตถิพันเต
อามะ
มนุโสสิ
อาหังพันเต
อามะ ภันเต
มนุโสสิ
อามะพันเต
พุทธิโสสิ
อามะพันเต
อนาโนสิ
อามะพันเต
นัสสิราชปโต
อามะพันเต
อนัญญาโตสิมาตาปิตุหิ
อามะพันเต
ปริปุณนันเตปัตตจีวรัง
อามะพันเต
ทีนี้สามอย่างเกิดวันพุธใช่ไหม
ครับ
สามอย่างยังไม่ได้ตั้งนะ
ยังครับ
วันพุธวันพุธ นามสกุลมงคล มงคลวันพุธ อินาโมสิ
อหังพันเต ทิตมังกะโล นามะ
โหนามเตอุปชาโย
อุปชาโยเมพันเตอายสมาคันติปโลนามะ สังฆัมพันเตอุปสัมปดังยาจามิ อุลลุมปตุมังพันเต สังโฆอนุกัมปังอุปาดายะ ดุติยัมปิพันเต สังฆังอุปสัมปดังยาจามิ อุลลุมปตุมังพันเต สังโฆอนุกัมปังอุปาดายะ ตาติยัมปิพันเต สังฆังอุปสัมปดังยาจามิ อุลลุมปตุมังพันเต สังโฆอนุกัมปังอุปาดายะ
นั่งลงไม่มีอะไรใช่ไหม
ครับ
นั่ง นั่งพับเพียบ ท่องดีๆแล้วนะ บวชท่องได้อย่างนี้ดี ท่องได้แม่นๆเป็นบวชองค์เดียวใช่ไหม
อืม
ยาจามิองค์เดียว สององค์ยาจามะ เราจะไปติดต่อพ่อกับแม่มันไม่ดีแล้วล่ะ ถ้าบวชแล้วเนี่ย เข้ามาในศาสนานะเป็นอีกอย่างหนึ่งอยู่บ้านอีกอย่างหนึ่ง อยู่บ้านนั้นทำอะไรก็ วิ่งหาแต่พ่อแต่แม่แหละ ถ้าทางธรรมทีนี้มาบวชนะวิ่งหาแต่ทางธรรมนะ วิ่งหาแต่ อัดแต่ธรรมแต่ครูแต่อาจารย์แล้ว นะเข้ามาทางนี้แหละมันไม่เหมือนกัน อะไรจะไปขอพ่อขอแม่ก็ไม่ต้องแล้วบวชแล้วนี่ ไม่ต้องไปกวนท่านแล้ว ท่านแยกออกมาอีกอย่างหนึ่งนะบวชในศาสนา บวชปฏิบัติ ไม่ไปยุ่งกับบ้านกับเรือนมากนะไปสุงสิงมากก็ไม่ดี ถ้าว่าตัดไม่ขาดอีก ถ้าว่า ละไม่ได้อีก พอเราบวชแล้วเราก็ปฏิบัติของเรา นะเป็นลูกศิษย์กรรมฐานนะ ลูกศิษย์กรรมฐานก็อย่างนี้แล้วศาลาอย่างนี้กวาดถูให้สะอาด ถูไปภาวนาไป ปฏิบัติตัวของตัวเองไป ถึงเวลาแล้วตื่นดีดผึ่งเลย ไปนอนจมไม่รู้จักตื่นนะ ถึงเวลาดีดผึ่งขึ้นมาเลย ดีดตัวเองขึ้นมา นั่น รู้เวลาแล้ว เนี่ยฝึกสติไว้แล้วเนี่ยทีนี้ ไม่อยากแล้ว ถ้าไม่ฝึกสตินอนไม่ตื่นฝึกสติแล้วโอ้ยง่วงจะตายนอนจะสว่างแล้วก็ตื่นเวลานั่นแหละ สติเนี่ยมันทำให้ดีดผึ่งดีดผึ่งนะ ถ้ามีสติจมนอนจมไปเลย ไม่ได้เรื่องอะไรหรอกเป็นอย่างนั้นถ้า ไม่ได้ฝึกตัวเองฝึก บวช กลั่นขึ้นมาเนี่ยกลั่นขึ้นมา ในวัดป่า นิสัยป่าไม่เหมือนนิสัยบ้านนะ เราจะเอาแบบบ้านโอโอกันโอกัน นิสัยบ้านโออนุโลมอนุโลมกันอย่ากินเหล้าในวัดก็ได้ ใครอยากทำอะไรก็ได้นิสัยบ้าน อันนี้เรานิสัยป่าวัดป่า สงบ อยู่คนเดียว ปฏิบัติธรรม เดินจงกรมนั่งสมาธิฟังเทศน์ พุทโธพุทโธไปตลอด นิสัยแบบป่านิสัยปฏิบัติ มันหากมีแหละสำหรับผู้มีนิสัยอย่างเงี้ย ถ้าผู้ไม่มีนิสัยนะยุ่งตลอด ยุ่งตลอดกับเรื่องกินกับฆราวาสญาติโยมก็ พันกันอยู่นั่นแหละ อีลงตรงนังอยู่นั่นแหละติดต่อคนนั้นติดต่อคนนี้ จำไว้ถ้าจะเป็นพระดีอย่าไปยุ่งกับคนอย่าไปติดต่อคนอย่าไปติดต่อญาติพี่น้อง ใครทำได้อย่างนี้แหละไม่สุงสิงเนี่ยพระดี นักบวชดีเป็นอย่างนั้น เขาก็คิดว่าโอ้คนนี้เขาบวชละกิเลสจริงเนี่ยเขาไม่ได้บวชเล่นนะ ถ้าบวชเล่นแล้วก็เหงาบ้างอะไรบ้างโอ้ย หาเรื่องแต่ติดต่อคนนั่นบวชงั้นไม่ได้เรื่อง ถ้าบวชเป็นเรื่องเป็นราวแล้วไม่เอา เอาหมัดเด็ดๆนะโอ้ยเราเขียนประวัติครูบาอาจารย์สาธุ ท่านผู้บวชจะได้ดีเนี่ย ไม่ได้ยุ่งกับคนนะ และไม่ได้ยากบวชด้วย บวชคือบวชเลย นั่นละตั้งแต่ยังไม่บวชนะละทิ้งเลย นั่นนะบวชนะบวชแบบเนี้ย ปฏิบัติ นี่กรรมฐาน นั่งสมาธิเดินจงกรมสวดมนต์ให้มันเก่งๆนี่นะขานนาคนี่ดีแล้วเนี่ยพ่อแม่ก็ต้องดีใจว่านั่งใจบวช ท่องได้แม่นยำเนี่ยใช้ได้เนี่ย บิดามารดาเนี่ยก็โอ้ ต้องปลื้มใจลูกบวชแล้วก็ ว่าได้กล่าวได้ สวดได้ ลูกไปบวชสวดนาคท่องคำบวชก็ไม่ได้เอาความปลื้มใจที่ไหนพ่อแม่ใจพ่อแม่ตุ่มตุ่มต่อมต่อมโอ้ยลูกกูจะว่าจบไหมน้อ จะว่าได้ไหมน้อ นั่นมันเป็นบาปแล้วแหละตั้งแต่เขาไปบวชแล้ว บิดามารดาหาความสุขเย็นใจไม่ได้ แม้แต่จะไปบวชนะเพราะว่าลูกว่าไม่ได้ ลูกว่าได้นะว่าชัดถ้อยชัดคำองอาจกล้าหาญ เขาเรียกว่าสีหนาทบรรลือนะว่าชัดๆดังๆเสียงชัดๆนั่นเทวดาสาธุ นะเขาเห็นอนุโมทนา เพราะว่าว่าดีว่าได้ สวดดี กล่าวคำว่าถูกต้องในภาษาพระพุทธเจ้า พวกเทพเทวดาก็ฟังรู้หมดแหละมันเป็นภาษาพุทธะ เป็นภาษาที่หมู่เทพเทวดาเขารู้ในเวลาเราไปสวดนะ สวดอยู่ตรงไหนเขาก็รู้ ภาษาอันนี้นะไม่เหมือนภาษาอื่น ว่าภาษาอันนี้นะเป็นคาถาอาคมไปเลยละคลังไปเลยไม่มีอยู่มีกินก็มีอยู่มีกินภาษาพระพุทธเจ้า ลองเอาไปว่าดูสิคนก็มีความสุขกันทั้งนั้นแหละผู้ใดตามนี้ นะบวช นั่นแหละปฏิบัติ ไม่ต้องให้มาเทศสอนนาคสอนเนิกอะไรกัน บวชและปฏิบัตินั่นแหละ สอนนาคอะไรกันสอนนี่แหละที่ว่านี่แหละ สอนทั้งนาคไม่นาคบวชและตามสอนนี่แหละ ให้ตั้งใจบวชและตั้งใจให้ดีๆมั่นในตัวของตัวเองนั่นแหละพึ่งตนเองแล้วนะเตือนตัวละ บัดนี้เราไม่ได้อยู่บ้านกับพ่อกับแม่แล้ว เรามาบวชแล้วนะ เป็นสงฆ์และสาวกแล้ว ออกจากวงจรแบบโลกโลกียก้าวมาสู่ทางดีแล้วทางพ้นทุกข์ตั้งใจปฏิบัติ นั่นแหละวัดเรานี่ ก็อยากได้คนดีๆมาบวชคนจริงๆจังๆมาบวช ไม่เอาแล้วมีคนมาขอบวชมั่งคนนั้นบังคนนี้บังไม่เอาแล้ว เราพูดจริงๆเราไม่อยากยุ่งกับคนนะ นั่นแบบของเรานี่แถวเนี้ยนะเนี่ยดี ปฏิบัติให้มันเรียบร้อย ปฏิบัติให้มันสงบร่มเย็น ไม่ต้องให้ใครมาว่าเราร่มเย็นไม่ร่มเย็นเราว่าในตัวเรานี่แหละ พิจารณาตัวเราเองไม่ต้องให้ใครมาพิจารณามาต้องมาติเราติตัวเราเองนะ <coughs> เตือนตัวเราเอง บอกตัวเราเองสอนตัวเราเองเนี่ยบวช นี่พ่อแม่ก็มีความสุข มีความสบายใจ ลูกได้บวชแต่ว่ามีความสุขสบายใจคือลูกได้ปฏิบัติเราได้ปฏิบัติ ถ้าบวชแล้วไม่ปฏิบัติก็เท่านั้นแหละ ธรรมะไม่ได้อยู่กับผ้าเหลืองนะอยู่กับผู้ปฏิบัติให้จำไว้ ธรรมะไม่ได้อยู่กับผ้าเหลืองเลย อยู่กับผู้ปฏิบัติ การบวชแล้วนั่นมาปฏิบัติกับครูกับอาจารย์ ฝึกตัวของตัวเองเนี่ยดีมาก เนี่ยวัดเราเงียบ เย็นสบาย ขอได้ปฏิบัติ เนี่ยไม่ต้องยุ่งเนี่ย ในขนาดเขานิมนต์พระอาจารย์ไปเทศที่นั่นที่นี่ยังไม่ไปนะ อยู่สงบของเราบ้าง ต้องไปพูนพล่านกับใครที่ไหน อยู่แบบสมถะ นี่สร้างเจดีย์เสร็จแล้วเนี่ยเรายิ่งจะกลั่นมันเท่านั้นพอ ไม่ยุ่งกับคนมากไม่ดีหรอกพระเณร มันมีเมืองพอนะ ใจมันพอ สบาย ใจไม่พอหาความสบายมาจากไหนนะ หิวตลอดกินตลอด จิตใจหิวโหย ร่านตลอดมันหิวโหย พอในตัวเราเนี่ย ในนักบวชจะงามเพราะศีลพระธรรมเพราะปฏิบัตินี่แหละงาม เป็นนักบวชของพระพุทธเจ้า เครื่องแต่งตัวก็มีแต่สบงจีวรนี่แหละ แต่มันก็งามนะเอาไปแต่งชุดฆราวาสเขาโอ้ยดูไม่ได้นะ พอมาทางธรรมแล้วมันงาม สังฆโสภโนงามท่ามกลางสงฆ์ ไปที่ไหนพอดูนะเป็นพระเป็นเณรดีเนี่ย มันของดีเขานะ ใครเห็นชื่นชมกราบไหว้ เขากราบเราเราก็ไม่ตะขิดตะขวาง จิตใจของเราเนี่ยเราปฏิบัติเราบวชถูกต้อง ในอุปชฌาย์บวชให้เนี่ยมาบวช ให้เข้านาคหลายวันนะดี อดทนปฏิบัติ เนี่ยของดีอย่างนี้แหละอย่าไปพิธีมากอันนั้นอันนี้ ก็จะบวชก็บวชนะ อยากบวชก็บวชแล้วใจมีทางศรัทธา เมื่อใดไปต้องไปสนใจกับใครนะบวชปฏิบัติว่าให้ได้สวดให้ได้ ประพฤติปฏิบัติให้ได้ นี่ของดี ดาบคาบแก้วนะคาถาพระพุทธเจ้าท่องเข้าไป เมตตาแผ่นะทุกวันเนี่ยอยู่ป่าเนี่ยต้องแผ่เมตตา พระองค์ไหนแผ่เมตตาไม่เคยเจอพูดผีปีศาจสัตว์ร้ายหรอกเย็นไปหมด ฝึกตัวเองเป็นผู้มีเมตตา เนี่ยเราคุยกับครูบาอาจารย์หลวงปู่ลีเนี่ย โอ้ยไปไหนก็สองบทละเมตัญจะสัพพโรกัสมิงกรณียมัตถกุสเลนะแล้วก็วิรูปักเข สองบทนี้ดาบคาบแก้วว่าโอ้ยอาวุธเด็ด ไปอยู่ในดงในป่าที่ไหนสบาย ท่านเผยความลับว่าท่านไปอยู่ป่าไม่ค่อยมีเรื่องอะไรมากวนท่าน ท่านมีคาถาดาบคาบแก้วท่านว่าดาบคาบแก้วอะไรน้อ ท่านก็เลยบอกกรณียมัตตสูตร กรณียะนะ กรณียเมตตสูตรนะ แล้วก็วิรูปักเขนะสองบทดาบคาบแก้วก่อนนอนสวดตื่นมาสวด อ้อมเย็นดีมีอะไรมากวนนะอยู่ป่าอยู่ดงนะ สองบทนี้ดี เอาว่าตามพระอรหันต์ท่านนะ ท่านว่า อันนี้ดีนะอรหันต์ท่านว่านะ เราเอาไปใช้บวชแล้วสวด กรณียมัฏฐกุสเลนะยันตังสันตังปดังอภิสเมจะ สวดใน ปากในใจของเราด้วยแหละ อิรูปักเคหิเมเมตังเมตังเอราปเทหิเม ชัพพยาปุตเตหิเมเมตังเมตังกันหาโคตมเกหิจะ แผ่เมตตาไป ตุกกุงตุกแก่ได้หมด จิงจกก็ได้ด้วย มดแมงได้ด้วย นี่วิรูปักเขเนี่ยได้หมดแล้ว งูเงี้ยวเขี้ยวขอสัตว์บกสัตว์น้ำท่านว่าไปหมดแหละ นี่อัปปมาโนพุทโธอัปปมาโนธัมโมอัปปมาโนสังโฆพระพุทธเจ้า พระธรรมพระสงฆ์ไม่มีประมาณคุณของท่านเนอะ ไม่มีประมาณเนี่ยบวชนี่นะนาค เนี่ย ก่อนบวชเนี่ยพูดให้ฟังเนี่ยมาท่องนาคให้ฟังก็ดีละ เนี่ยได้ฟังว่านาคท่องได้ดีไม่ติดขัดนี่ดีแล้วนะเนี่ยแสดงพระท่านสอนดี เราก็ตั้งใจดี นั่นแหละของดีนะเอาให้ได้นะของดีที่สุดในโลกคำสอนของพระพุทธเจ้านะ ดีกว่าอะไรทั้งนั้นนะ เห็นดีอันนี้จะได้ดีมั้ย ถ้าเห็นอันอื่นดีกว่าคำสอนดีกว่าพระธรรมก็ไม่ได้ดีหรอก ถ้าเห็นอันนี้ดีกว่าอย่างอื่นแล้วดีหมดเลยทีนี้จิตดีใจดีประพฤติดีตามไปเลย แต่นักบวชนี่อดทนนะบวชแล้วอดทน อย่างวัดเรานี่ไม่ได้สบายอย่างที่เห็นนี่แหละ องค์นั้นทำนั่นองค์นี้ทำนี่ ไม่ได้หยุดไม่ได้หย่อนวันวันนะ มีเรื่องให้ทำอยู่เสมอไม่หยุดหย่อน ไม่ว่างนะงานทางธรรมไม่ว่าง ถ้ายังไม่สิ้นกิเลสเนี่ยไม่ว่าง งานทางธรรมเนี่ยไม่เคยว่าง หมายถึงปฏิบัตินะ แต่จิตนี่ปล่อยออกไปปล่อยออกไปแต่ร่างกายนี่ปฏิบัติไม่ว่าง ตัวกายนี้ สู้ตลอดแต่ตัวจิตนี่ปล่อยตลอด เป็นอย่างนั้นทางธรรม นี่บวชแล้วเนี่ยเอาไปประพฤติปฏิบัติ สอนแล้วนั่นนี่สอนแล้วนะ บอกแล้วนะสอนแล้วนั่นเนี่ย จำเอา ตั้งใจให้มั่นๆให้ดีๆตั้งสติให้ดีไปในหมู่สงฆ์ เขาก็จะชื่นชมเรา คนก็กราบก็ไหว้ได้บุญมากระบวนละกิเลสนี่นะ โอ้ยพระเนี่ยจะไปเป็นเวรเป็นภัยกับใครเป็น พระนี่จะไปพยาบาทอาฆาตกับใครเป็นคนก็ไม่รู้จักพระปฏิบัติเราก็ว่าไปไง มีแต่เมตตาเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขา กลัวแต่สัตว์โลกจะตกทุกข์ได้ยากตกนรกหมกไหมนะ ในใจมันดีขึ้นมาใจมันสูงขึ้นมา ไม่มีไปต่อกร กับใครทั้งนั้นแหละ ใจมันดีจิตมันดี ไม่ฝึกจิตให้ดีนะ นิ่งเลยแหละ นิ่งแล้วก็เด่นดวงเด่นดวงนี่โอ้ยสง่างามมากนะจิตนี่ถ้าฝึกได้ บรรดาโลกนี้มีอะไรงามกว่าจิตที่ฝึกได้ไม่มีนะ ไม่มีในบรรดาโลกนี้ดวงจิตที่ฝึกได้โอ้ยมันสง่างาม มันพูดไม่ถูกแหละอันนี้มันต้องฝึกเอาเองนะมันสง่างาม เด่นอยู่งั้นแหละ ดีในตัวอยู่งั้นแหละ ไม่ต้องให้ใครมาชมนะอันนี้ ไม่ต้องให้ใครมาเทิดมาทูลอะไรหรอก ไม่ต้องให้ใครมากราบมาไหว้ก็สง่างามแหละในตัวเองปฏิบัติเอาเองเห็นเองนั่นแหละสันทิติโก พิสูจน์ตรงนั้นแหละ นี่เป็นอย่างนี้ นี่เราบวชนะตั้งใจนะอย่าบวชนานบวชน้อย ให้เป็นผู้มีราตรีเดียวก็คืออยู่กับศีลกับธรรมนั่นแหละ โลกนี้มีแต่มืดกับแจ้งมืดกับแจ้งมืดกับสว่างไม่อยู่แค่นี้มันต้องนับวันเวลาอะไรละหลับหูหลับตาปฏิบัติไปเลย วันนั้นเดือนนี้เรื่องโลกหลอกๆนั้นสมมุติ มืดแจ้งมืดแจ้งเกิดดับเกิดดับมีเท่านี้ ให้ตั้งใจเอาปฏิบัติเอา ภาวนาเอานะ ให้เกิดมรรคเกิดผลเกิดพระนิพพาน ที่ดวงจิตดวงใจของเราเนี่ยพูดให้ฟังนะ